สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ นานๆได้ถ่ายคลิปทีนะครับ มีโอกาสได้มา ล่ำอยู่อ่า
ศรีเกษ
มื้อนี้มื้อนี้อยู่อำเภอหยัง
มื้อวานอยู่อันนี้
วันนี้อยู่ห้วยทับทันมื้อคืนอยู่
น้ำเกลี้ยง
มื้อคืนอยู่น้ำเจียง
แถวพายุ
ขับรถไปรถมาขี่ไก่บ้านหลานสาวพอดีอ้าวหลงมา ขี่ไก่ทางเขาบ้านหนองคู เขาศรีสะเกษ
ว่าสิไปเนาะชวนกันไปอยู่เดะมันแฮ่งเช้าโพดย้าน
เออช่วงไปอยู่อันได้ยินข่าวว่าเพิ่นนั่น
ย้านบ่ทันตื่น
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นนั่นมื้อคืนฝนตกอยู่บุรีรัมย์มานี่ เล่นบ่ได้ครับเพราะว่าเจ้าภาพสั่งยกเลิกเพราะฝนตกพายุเข้าแรงเทิงฝนเทิงลม ก็เลยได้ยกเลิกทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อคืนนี่ มานี้ ได้ยินข่าวว่าเพิ่น
มาอยู่บ้าน
กลับบ้านมาสั่นว่ามื้อคืนเลยว่าสิแวะอยู่มื้อเช้าหกโมงมันประมาณหกโมงครึ่งพอดี
อือ ทันตื่นเนาะ
แม่นครับหกโมงครึ่งพอดีก็เลยบ่ได้แวะเพราะว่า ย้านแม่น้อยพ่อเอกเลาอั่นพักผ่อนย้านมันเช้าโพด ก็เลยมื้อนี้เราเล่นอยู่อำเภออ่าห้วยทับทัน ขี่กาย บ้านหนองคูมาพอดีก็เลยคุณขี่มาจากกันอำเภอพายุ ขี่กายมาเอ้ามาคือคุ้นๆคือทางเข้าบ้านอุ๋งอิ๋งแท้ แม่นอีหลีขี่ไปขี่มาจั่งได้ฮอดอั่นอันแยกอันอสอันจังหวัดศรีสะเกษบัดนี้ก็เลยเข้าศรีสะเกษออกมาทางอั่น
อ้าว
อุทุมพรแล้วก็ มาเนี่ยมาห้วยทับทันก็เลยแวะกินข้าว
ห้วยทับทัน
อยู่นี่พาพี่น้องมาเบิ่งดูมื้อนี้ได้หยังกิน เมนู อันนี้คือเมนูขึ้นชื่อเลยดินี่ทางอันห้วยทับทันแม่นบ่ครับ
แม่น
ไก่ย่างไม้ไม้มะดัน
แม่น
ไก่ย่างไม้มะดันพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เขาฮ้อนๆเขาฮ้อนๆครับอันนี้พอดีละโปรโมทร้านให้เรานำเนี่ย
มันย้อนแสง
เออ
มาทาง บ่อยู่นี่มันย้อนแสง
ผม ป้าดบักเขียเขี้ยแหม
เอ้า
อันนี้ ปลูกใส่ตำหุ่งบ่นี่
พู้นน่ะเพิ่นโยนถิ้ม โยน โยนอันนี้มันถิ้มมันละเกิดเอง
คือคือกินก็ได้มันบ่นี่
โอ๊ยอย่าไปบายของเพิ่น
บ่แม่นแม่นบักเขียเขี้ยใส่ตำหุ่งนี่บ่ แต่ว่าหังบ่เก็บเพื่อเอาไว้ถ้าเบิ่ง เออ เห็นแต่อยู่เมืองนอกป้าเฮ็ดดีให้
เพิ่นว่าเพิ่นถิ้มอันในมันมา หน่วย หน่วยเน่ามันมาทางนี้ล่ะ
เออ
มันก็เกิดเอง
เกิดเองโอ้ยงามงามงาม เราบ่เก็บเลย
มาเบิ่งเมนูแนะนำ
เมนูแนะนำวันนี้นะครับ เอ่อ location ที่เอ่อตอนนี้สวยหรูมากเลยนะครับ location
<laughs> เศร้าอวดหลุด
ไก่ย่างอิหยังกว่าเขาไก่ย่างอิหยังกว่าไก่ย่างหลังเมี่ยมบ่
ไก่ย่างไม้มาดัน
นี่ครับอันนี้ก็เป็นคอ คอ อันนี้อยู่หน้าวัดยังกว่าครับพ่อนี่ วัดบ้านห้วยยางอำเภอห้วยทับทัน
วัดป่าห้วยยาง
นี่ครับ
ตำบลเมืองหลวง
ไม้บักดันผมเคยถามเคยถามเพิ่นอยู่ได้ว่าทำไมถึงใช้ไม้บักดันเพราะว่าเพิ่นว่าทางนี้ไม้อันนี้มันหลาย ไม้นี่มันไม้นี่มันหลายแล้วมันเฮ็ดให้ไก่มันนัว
นั่นบ่
เพิ่นว่าเด้ มีปิ้งปลาอันนี้มีหมก มีหมกหมูครับ
หมกหมูไม้มาดันคือกันจ้ะ
อันนี้ก็หมกหมูใส่ไม้มะดันนะครับ อันนี้ก็ปลาเผาอันนี้ก็เครื่องในไก่ตัวนี้
ใส่ปลามันอยู่ไสพ่อ
นะ
ปลาใส่ปลาไม้มาดันเนี่ยปลามันอยู่ไส
ปลาปลาธรรมชาติมีอยู่
แถวนี้มันหลายบ่
ปลาธรรมชาติก็มีแต่ยังมันเท่าขึ้น
โอ้
จบ
นี่ไก่ย่างไม้มะดันครับ
ว่าไม่อันนี้แม่ไปเอามาใส่นี่ให้จะไปสืบครับ
สั่งมากแล้วเนาะ
บอ อันนี้ของ บ้านเท่านี่ละ
อ๋อ
มงคล
มามามาสิพาไปเบิ่งไอ้ ส้มหมาไทยคอนเทนต์เร็ว เร็ว
หันมาทางนี้ต้องมาแวะร้านนี้นะคะ
เออ
บรรยากาศดีดี
ร้านนี้ก็ซื้อร้านใหญ่ นี่เด้เด้นี่นี่นี่ครัวไม้ลัง
ครัวไม้ลัง เอ้ยไม้มาดันเขาเจ้านี่ดีเธอ
บ้านห้วยยาง
เธอเธอนี่ไม้อันนี้ไหม
นี่ นี่ไม่
อืม
เออไม่
ไม้ปิ้งไก่ตัวนี้
มาสิแวะกินข้าวบ้านอุ๋งอิ๋งมื้อเช้ายันเพิ่นว่าท่านเตือน ก็เลยบ่ได้แวะ ยันรบกวนเพิ่น เออ
อืม
เบิ่งอีน้ำบ่อาบมันนั่นถ่ายคอนเทนต์ แล้วเบิ่งน้ำก็บ่อาบหน้าก็บ่ล้างเอ้ยสีขี้ตามา เพิ่น เออ เอ้ยพี่น้องเบิ่ง เออเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
จังหวะชีวิตมันเป็นจังไดสู มันฟ้อนใส่ได้คือยังเสียงกล่องยาวอยู่บ่ แต่เด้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 ว่า เสียงหยังอะ เสียงรถกดตกใจเบิด
อีห่ามึงมึงก็มาลำทรงวิญญาณนั่นน่ะนะเขาทรงวิญญาณมึงแล้ว
มันไม่ยากอยู่เลย นี่ได้เหรอมีมาเดียวกัน
เนี่ย
เอฟซีเขาหลายดิ เอาถ้าได้เหรอ
ตอนนี้ถ่าย YouTube อยู่นะครับตอนนี้
ถ่ายไปเลยค่ะ
นี่ถ่าย YouTube อยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่บ้านห้วยยางนะครับตอนนี้ location สวยหรูมากครับ
เออทำไมใส่เสื้อดำเหมือนกันทุกคนเลยเหรอ
อุ้ยเราเราคิดว่าอุ้ย
อีนี่ก็ดำ
ตรงนี้มันมีเสื้อโลกมันมีสกปรกกับเสื้อโลกอย่างเดียวเอง
แต่งคอนเทนต์ไหนกันแล้ว
โลดโลด นี่บอก
เธอสิสิไปยืนอยู่ไส
แต่จะยืนอยู่นี่
โอ้ยอยู่นี่มันมีอันโรคฉี่หนูว่าจั่งซี้
บอกเลยนะอุ้ยอยู่นี่มันมีอันเสื้อโรคทุกขปรกค่ะ เสื้อโรคแบบนี้
หนึ่ง หนึ่งสอง
เฮ้ยอยู่นี่มันมีเสื้อโรค นี่โรคสีหนูนี่
โอ้ยอีห่ามึงมึงอีมามีเสื้อโรคอีหยังแต่มึงกับโสกปรกก็เสื้อโรคพุ่นหนู
ระวังรถไปเลย รถเบิดหมวดไปเลยเด้
มาแล้วครับพอดีโอ้โห
เอาอะไรก็ได้มาแฟม
มา อ่านมัน
ที่เขาเขากำลังทายกันนะ
อ่านแล้วถอย
ว่าสิถอยไปจอดไสมันคือเป็นทางตันทางหยัง ห้วยทับทันนะคะที่นี่ มื้อแลง เขาเล่นอยู่วัดหยังเกาะวัดสิมหยังเกาะฮึ
จักจำบ่ได้
ป๋อมแป๋มมื้อแลงเขาเล่นอยู่ไสเกาะป๋อมแป๋มวัดหยังเกาะฮึ วัดสิมหยังสักอย่างนี่แหละ
วัดป่า
วัดป่าพงศิลป์
วัดป่าพงสิม ตำบล หยังสักอย่างนี่แหละ
แสนชัยบ่
สิงห์แสนชัย
จานแสนชัย
เออ
เออจานแสนชัย
เอาไปแฟมมันระหว่าง
เออ
เอาเอาเอาเลยเด้อหนึ่งสองสาม
ระหว่างผัว กับท้องเสีย ผู้เจ้าสิเรียกหาหยัง สำหรับข้อยแล้วข้อยเรียกหา ท้อง <laughs> โอ๊ย
เดี๋ยวอ่านมาดิเขากันสิเข้าใจว่าเธอเขายิ้มมาเดียวเป็นผัวเธอเรียกว่าแฟมเอาไว้ไว้เฮ้ยเราละยืนเฮ็ดน่ะอันสิเด้อหนึ่งสองสาม
เออ เออ ระหว่างผัว กับท้องเสีย พวกเจ้าสิเรียกหาหยัง สำหรับข้อยแล้วนะข้อยก็ต้องเลือกหา ท้อง <laughs> ผัวหายามใดก็ได้ตัวผัวนั่นว่าแต่มีเงินเสือก็ได้
อีกุย
<laughs> นางบ่ได้ว่าฉันค่ะนางว่าอีนั่นเสื้อดำพู้น
เอาว่าตัวนี้ยังอ๋อ ผมแปลว่าตัวนี้ยังนี่
ต้นมะปราง
ปลารู้เฉย
ฉลาดอยู่แล้วนี่
นางบอกฉันซื้อบักปางไปถวายปู่มาแล้ว
ไม่อยากอะไร
ปูแล้วกินสตรอเบอรี่บ่
ได้ไปหอดแปดนาทีไป
ค่ะที ทีมงานมาครบแล้วเรียบร้อยนะคะ
เออพอกันคลิปหน้าเด้อพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะบอกข่าวให้ฟัง
มากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ เออนั่นมีข่าวติ
เนี่ย
โอเค